สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูสูตรการคำนวณเด่นบนกันนะ เด่นบนที่เข้าดี ถือว่าเข้าดี ที่ผ่านมายังไม่เคยหลุดเลย ก่อนจะไปดูก็ไปดูคำเตือนกันก่อน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ก็ไปดูกันครับ เอาไปดูสถิติกันสักสิบงวดเนาะสิบ สิบงวดสิบเอ็ดงวดเนี่ย เอาไปดูตั้งแต่งวดนู่นเลยแปดออกแปดหนึ่งแปดแปดเก้าสี่หรือล่างออกห้าสี่นะครับ เราจะคำนวณโดยจะใช้หลักแสนหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหลักแสนสามครั้งแปดสามครั้งแปดสามยี่สิบสี่เป็นสี่ สี่บวกแปดก็เป็นสองเนี่ยใช้หลักแสนบวกด้วย บวกหลักแสนสามครั้งบวกด้วยหลักหน่วยสิบร้อยพันหลักพันหนึ่งครั้งแปดสามยี่สิบสี่สี่บวกสี่บวกแปดเป็นเท่าไหร่เป็นสอง สองบวกหน่วยล่างสองครั้งสี่สองครั้งก็เป็นแปดเป็นศูนย์นะครับอันนี้แปดเป็นศูนย์ศูนย์บวกแปดคงที่ก็ได้แปดเด่นนะครับเด่นก็คือแปด แปดแล้วก็มาแปดเก้าเดินเก้าเลยหลังจากนั้นก็ได้เก้า เก้ามาบวกอีกสองก็บวกเจ็ด เก้าบวกเจ็ดนะครับนี่ครับตรงนี้เป็นเจ็ด เก้าบวกเจ็ดก็เป็นหก หกบวกอีกสี่ก็เป็นศูนย์แล้วเดินต่อเป็นหนึ่งมันจะได้เลขเด่นห้าตัวคือแปด เก้า หก ศูนย์ หนึ่งนะเนี่ยแปด เก้าแล้วก็มาบวกด้วยเจ็ดคงที่แล้วก็มาบวกด้วยสี่คงที่นี่คือสูตรมันเราก็มาดูกันว่าการเดินเดินยังไงงวดต่อมามันออกเลขท้ายออกห้าหกสามเป็นไงครับหกมานะครับนี่ครับหกมาหกมาต่อมาคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง สามออกเลขออกมาหกแปดเจ็ดแปดมาแปดมาบนเราจะเน้นที่บนอย่างเดียวส่วนล่างมันยังเข้าหรือไม่เข้ามันเป็นผลพลอยได้ต่อมาคำนวณได้เจ็ดแปดห้าเก้าศูนย์มันออกสองเจ็ดเจ็ดใช่ไหมก็ได้เจ็ด ต่อมาคำนวณได้ศูนย์หนึ่ง แปดสองสามมันออกสามแปดแปดนี่แปดแปด ใช่ไหมอันนี้ได้เจ็ดนะครับอันนี้ได้แปดแปดแปดเลยนะ ต่อมาคำนวณได้เก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งสอง มันออกสามศูนย์เก้าเนี่ยออกสองตัวเลยนี่ ต่อมาคำนวณได้เก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งสองอีก มันออกสามห้าสองเนี่ย สองมาเนี่ย ต่อมาคำนวณได้สองสามศูนย์สี่ห้า มันก็ออกสามเก้าสองเนี่ยสองมา เราจะใช้แค่ หน่วยสิบเท่านั้นนะมันจะออกไปหลักร้อยก็ไม่เกี่ยวก็เอาแค่หน่วยสิบเท่านั้น ต่อมาคำนวณได้สองสามศูนย์สี่ห้าเหมือนเดิม มันก็จะออกสองสี่หกเนี่ยสี่มานี่ เนี่ย ต่อมาคำนวณได้หกเจ็ดสี่แปดเก้า ก็ออกสามสองสี่ก็สี่มานี่ เนี่ยคือสี่นะครับ แล้วต่อมาคำนวณได้หนึ่งสองเก้าสามสี่ หนึ่งสองเก้าสามสี่มันออกแปดห้าสองเนี่ยสองมานี่ นี่คือสองนะครับ ต่อมาคำนวณได้สามสี่ หนึ่ง ห้าหก มันออกแปดหกห้าเนี่ย เนี่ยออกหกห้าเลยนะครับ ต่อมาคำนวณได้ห้าหกสามเจ็ดแปด มันออกสามห้าหกนี่ครับ ออกไปเลยห้าหก ต่อมาคำนวณได้หนึ่งสองเก้าสามสี่ มันออกหกสี่หกงวดที่ผ่านมานี้ ได้สี่เนี่ยเนี่ย แล้วมาดูงวดล่าสุด คำนวณได้ ครับ ล่าสุดเลย เลขรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาออกศูนย์เจ็ดสี่ หกสี่หกหลังล่างออกห้าแปด เราใช้หลักแสนสามครั้งศูนย์สามครั้งคือศูนย์ศูนย์บวกหลักพันหนึ่งครั้งศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งแปดสองครั้งเป็นหกสี่บวกหกก็เป็นศูนย์ ศูนย์บวกแปดคงที่ก็ได้แปดเดินแปดไปเลยนะครับแปดเก้านะครับนี่แปดเก้า แล้วบวกเก้าบวกเจ็ดคงที่ก็ได้หก หกบวกสี่คงที่ได้ศูนย์หนึ่งเดินต่อไป เลขเด่นห้าตัวก็คือ จืดจืดอ่า แปด แปดเก้าหกศูนย์หนึ่ง จะมาให้เห็น สองตัวบนหรือไม่ มาหนึ่งตัวมาเห็นหนึ่งตัว อย่างน้อยจะมาหรือไม่ก็มาลุ้นกันเราจะแทนค่าเป็น นะครับ แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปด เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ หก นะครับแล้วก็มา ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่ง คือชอบตัวไหนก็เอาตัวอื่นมาใส่เอา สลับอันนี้คือสูตรบนนะครับ ก็ฝากไว้ ถ้าชอบก็แคปไว้ ก็ฝากไว้ เพื่อเอาไปเป็นแนวทางในการคำนวณ บริหารสมองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ